สวัสดีครับผมเช้านี้เช้าวันฝนตกนะครับพามาชมถั่วฝักยาวนะครับผม ถั่วฝักยาวไม่เท่าไหร่ถั่วฝักดกนะครับผม <laughs> ดกจริงมากไหมอยากให้มาดูเลยครับผมโอ้โห ดูสิครับผม เดินผ่าฝ่าดงถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวของเรา เห็นไหมครับ อันนี้เฉพาะด้านบนนะครับผม ไม่รวมด้านข้างนะครับด้านข้างกับด้านใน ที่เป็นตั้งตรงขึ้นแบบนี้นะครับผมอันนี้ เขาออกด้านบนนะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ชุดที่สามชุดที่สี่แล้วนะครับ ถั่วฝักยาวของเรา โอ้โหอยากให้มาชมจริงๆครับ ถ้ามองเห็นด้วยตาเปล่านี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมผ่านโทรศัพท์ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ โอ้ถั่วฝักยาวครับผมถั่วฝักยาว ดกมากไหมอยากให้ชมครับ <laughs> พันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับผลผลิตที่เราได้ต้องขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับถ้าเมล็ดพันธุ์เราดีนี้ ผ่านเกณฑ์อย่างง่ายดายเลยครับ เมล็ดพันธุ์ดีนี้ปลูกยังไงก็รอดครับผมขอแค่เอาใจใส่ดูแลเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผม ลองดูครับผมถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวยาวจริงๆยาวและดกด้วยครับ